ก่อนที่มาเป็นร่องแบบนี้ แล้วก็เอาพานจรวดมาแทกเนาะ มันเป็นผานแบบใดก่อน เดี๋ยวพาไปเบิ้งครับไอ้ตอนแทกขึ้นที่ได้แทกง่ายๆนะครับ เพราะว่าจะมีดินอยู่กลางร่องเพื่อให้เขาแทกขึ้นนะครับ โดยการใช้พานจรวด อันดับแรกก็ผมจะแทกด้วยพาน หัวหมูนะครับพานหัวหมู ที่ มันจะมีใบที่กบเข้ามากลางร่องนะครับ ใบกบเข้ามากลางร่องแบบนี้ นี่ครับ ลักษณะผานที่เป็นแบบนี้ก็เนาะครับบัดแรกที่เอามาแทกเนาะครับ อันนี้ผมก็ท้ายลงให้พี่น้องเบิ้งแล้วล่ะครับ รอบแรกเนาะตอนแทก มาไว้กลางร่องนะครับผานจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้ว ตัวพานนะครับ ตัวพานอ๋อสามารถปรับได้นะครับ ปรับได้ ปรับความกว้างได้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเฮาเลย เฮาสามารถปรับได้นะครับ ปรับหยับเข้าออกได้สบายครับ ถ้าร่องมันแคบเขาก็หยับเข้ามาอีกนะครับ ถ้าร่องมันกว้างเขาก็หยับออกไปได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับการปรับของเขา อันนี้ก็คือตอนไถพนมก่อนนะครับ มื้อนี้มาลงคลิปเกี่ยวกับการไถ เบอร์เขาร่องนะครับ ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปเบื้องผ่านจรวดกันครับ ไถเสร็จแล้วครับพี่น้องเบิ้ง ตาตาดีเนาะครับ กลางร่องเนาะ เหลือแต่ถึงร่องบัดเนี่ยครับ เหลือแต่ถึงหญ้าถึงร่องนะครับ เดี๋ยวผมที่เอาไกลโฟเซตสี่สิบแปดมาฉีดอีกเที่ยนึงเนาะครับอาทิตย์หน้าเนาะ อันนี้ก็เอา หญ้าใน